ครับสวัสดีครับอาจารย์ผมนายพงศกร รวดทรงชื่อเล่นก็ชื่อปาล์มนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบ แล้วหลังจากได้เรียนมา4 ปี เรียนที่นี่ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับด้าน Computer Engineering เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้งานแล้ว แต่คิดว่า งานนี้ก็คงทำไปสักพักหนึ่ง ผมคิดวางแผนไว้ในอนาคตก็อยากจะ ลงทุนทำอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองครับแต่ว่าก็คงต้อง มีทุนก่อน ก็เคยฟังจากคำอาจารย์ไว้ ครั้งหนึ่งอาจารย์เคยบอกว่า เรายังอายุยังน้อยเราต้องกล้าเสี่ยงเราเสี่ยงตอนนี้ก็ ยังมีเวลาที่จะ ทำอะไรต่อไปได้อีกยาวครับก็ผมจะจำคำของอาจารย์คำนี้ไว้ครับ แหมกล้องดีนะ
<laughs> แต่ดูดีจ้ะ
ครับขอบคุณครับ